With this music I don't listen to, and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here. Oh, here, oh, here.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญาเกิดมี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้ดิฉันจะมาสอนทำแถบแจ้งเตือนเวลาของ YouTube ตอนดูให้มีลวดลาย มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเข้า Google แล้ว search คำว่า Chrome Web Store จากนั้นกดเข้าไปอันแรก จะเข้ามาหน้านี้ กด search คำว่า YouTube Progress Bar จากนั้นกดอันแรก กดเพิ่มใน Chrome กด Add พอโหลดเสร็จสังเกตขวามือ
만났을 땐 정말 눈이 부셨어.
พอโหลดเสร็จสังเกตขวามือจะมีรูปบางอย่างเพิ่มขึ้นมา จากนั้นกดเข้าไป เลือกรูปที่ต้องการเลย มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร
Tonight 밤새 내가 지켜줄 거야.
คลิปสอนก็จบลงเพียงเท่านี้ มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอบคุณค่ะ